หมายเหมือนกันทำกันได้บวก คูณหารเครื่องหมายต่างกันทำกันได้ลบ ไม่ใช่เครื่องหมายคูณหาร บวกมีเงินลบเป็นหนี้ เอาเงินไปใช้หนี้สุดท้ายมีคือคำตอบ
คูคูณคูณหารเครื่องหมายเหมือนกันทำกันได้บวก คูณหารเครื่องหมายต่างกันทำกันได้ลบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องหมายคูณหาร บวกมีเงินลบเป็นหนี้ เอาเงินไปใช้หนี้ สุดท้ายมีคือคำตอบ
เยี่ยมเยี่ยมต่อไป
คูณกันเอ้ยคูณหาร คูณหารเครื่องหมายต่าง แบบเดียวไม่สอนคูณหารเครื่องหมายเหมือนกันทำกันได้ลบ
อืม
คูณหารเครื่องหมายเหมือนกันทำกันได้บวก คูณหารเครื่องหมายต่างกันทำกันได้ลบ ไม่ใช่เครื่องหมายคูณหาร บวกมีเงินลบเป็นหนี้ เอาเงินไปใช้หนี้สุดท้ายมีคือคำตอบ
อ่าอันนี้ชื่อเพลงอะไร ลองตั้งชื่อดิ
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรอืม
อืมบวกลบคูณหารเนาะง่ายดีครับ ของครับสวัสดีครับ
เพลง